สวัสดีครับเจ้าเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันนะครับเป็นฟุตบอลในวันศุกร์ครับที่ สิบเก้า กันยายนครับต่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับเราไปดูกันก่อนครับคู่แรกครับจะเป็นเกมฟุตบอลไทยลีกนะครับทางด้านท่าเรือครับพบกับชลบุรี เอฟ ซี นะครับเป็นคู่เวลา เก้านาฬิกานะครับผลงานของทางด้านท่าเรือครับล่าสุดบุกไปแพ้ราชบุรีมาครับหนึ่งต่อศูนย์ครับปีนี้ถือว่าเริ่มต้นยังฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับในลีกส่วนทางด้านของชลบุรีเองก็ก็ถือว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไหร่นะครับพวกเขาล่าสุดนี่ก็เปิดบ้านแพ้กับแบงคอกไปครับศูนย์ต่อหนึ่งนะครับสองทีมฟอร์มไม่ดีมาเจอกันครับแต่ถ้าดูจาก Head to Head ที่ผ่านมานะครับเล่นในบ้านของท่าเรือท่าเรือเก็บชัยชนะมาได้โดยตลอดครับใน สองสาม เกมหลังนะครับดังนั้นคู่นี้ก็ขอเลือกท่าเรือครับว่าจะมีโอกาสเปิดบ้านเอาชนะชลบุรีได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาครับเราไปที่เบรซิก้านะครับในช่วงดึกนะครับตีหนึ่งครึ่งครับทางด้านฟอยเบสสตการ์ดนะครับจะเจอกับทางด้านซังเปาลีครับสตุตการ์ดนั้นเกมล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ไฟบวกมา สามหนึ่ง นะครับฟอร์มตั้งแต่เปิดฤดูกาลก็ถือว่า ไม่ดีมากนักนะครับชนะแค่เกมเดียวครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลส่วนซังเปาลีเริ่มฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับพวกเขาชนะมาสองเกมแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับสำหรับซังเปาลีดังนั้นเกมนี้มองว่าซังเปาลีครับฟอร์มดีกว่าครับมาเยือนก็จริงครับแต่คิดว่าซังเปาลีไม่น่าแพ้ครับน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ต่อมาครับเป็นเกมเกาโชเซเรียอานะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเลเช่ครับจะเปิดบ้านพบกับกายาลี่นะครับเลเช่ก็ถือว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยก็ฟอร์มไม่ดีนะครับอยู่อันดับหลังท้ายของตารางครับอันดับที่ยี่สิบครับเจอกายาลี่ครับที่ผลงานล่าสุดกายาลี่เพิ่งชนะมานะครับพวกเขาก็ชนะปาม่ามา สองศูนย์ นะครับดังนั้นเกมนี้ก็มองว่ากายาลี่ฟอร์มดีกว่าครับล่าสุดเนี่ยก็น่าจะมีศักยภาพพอครับที่จะบุกมาเก็บสามแต้มเอาชนะเลเช่ได้ครับสองต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อมาครับเป็นเกมลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับริยงจะพบกับอังองเช่นะครับริยงนั้นเพิ่งมาแพ้เกมล่าสุดต่อแรนครับสามประตูต่อหนึ่งหลังจากที่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยชนะรวดเลยนะครับสำหรับทางด้านโอลิมปิกริยงนะครับส่วนทางด้านองเช่ครับสองเกมหลังสุดเสมอทั้งสองเกมนะครับพวกเขาชนะในเกมเปิดสนามครับแต่ว่าหลังจากนั้นไม่ชนะใครเลยครับมาสามเกมติดแล้วคู่นี้ก็มองว่าริยงศักยภาพเหนือกว่าครับเล่นในบ้านด้วยก็น่าจะเอาชนะองเช่ได้ไม่ยากครับสกอร์น่าจะสามประตูต่อหนึ่งคู่สุดท้ายครับเป็นลาลิกาสเปนครับตีเวลาตีสองนะครับเรอัลเบติสครับพบกับเรอัลโซซิดัดนะครับเบติสนั้นล่าสุดเพิ่งเสมอเลบันเต้มา สองสอง ครับขณะที่โซซิดัดเองก็เปิดบ้านแพ้กับเรอัลมาดริดมาหนึ่งต่อสองแบบตื่นเต้นเลยนะครับคู่นี้ก็มองว่าสูสีครับแม้ว่าโซซิดัดจะแพ้มาสองเกมติดแล้วครับแต่ว่า head to head สองทีมนี้มาเจอกันก็เล่นกันสนุกทุกครั้งครับคู่นี้คาดหมายว่าจะมีการยิงประตูกันเยอะนะครับแล้วก็มองว่าน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันครับสำหรับเบติสกับโซซิดัดครับสองประตูต่อสองครับและนี่เป็นทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ